สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงที่พักที่อาศัยของคุณยายคำแพงแล้วนะครับผมก็ ถึงที่หมายเรียบร้อยครับเดินทางมาตั้งแต่เช้าถึงนี้ก็ประมาณ ช่วงนี้ก็ประมาณ แปดโมงนะครับผมถึงประมาณแปดโมงก็ระยะทางการเดินก็สิบกิโลได้นะครับผม อันนี้ก็ถึงเพิงพักของคุณตาคุณยายแล้วนะครับก็นี่แหละครับมาช่วยเหลือกันก็มีแค่นี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นที่วางเพิงพักของคุณตาคุณยายไปก่อนนะครับก็ยังไม่ได้ ไม่ได้บังข้างๆให้คุณตาคุณยายนะครับเพราะว่า ก็ฉุกละหุกนิดนึงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับก็ยังมี วางของละเกะละกะบ้างนะครับก็ย้ายที่ใหม่ก็อย่างนี้แหละครับผมนี่ครับที่ที่อยู่ของคุณยายคำแพงแล้วก็คุณตาแก้ว นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ก็ แล้วแล้วแล้ว เจ้าของบ้านเพื่อนสิบอกว่าเขาตรงนี้ติ
เพิ่นออกทางคุณจ้ะ
อ๋อ
นี่คุณก็เลยว่าให้เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณเจ้าของที่เจ้าของทางเขาเนาะครับผมขอบคุณหลายๆที่ว่า ซอยเหลือเอ็นดูสร้างเอ็นดูคุณตาคุณยายเนาะต้องขอบคุณหลายๆ อันนี้ก็เป็น ลูกสาวของพ่อใหญ่แก้วด้วยครับด้วยครับนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณตาแก้วนะครับอันนี้ก็คุณพี่สารน้องนาตยาไม่วาสนาเออนางกระย่ายครับผมนี่ก็นะครับผมก็ซอยเหลือกันครับผม นี่ครับ
ตอนเขาเฮ็ดมันก็คือไก่อยู่มันหกเนาะ
เออนี่ก็เดี๋ยวเราค่อยๆขยายไป
เพิ่นว่าบังลมบังบ้าน
เพิ่นเอาไว้บังล่ม
นี่ครับผมความเป็นอยู่ก็อาจสิสุรหุกแน่ครับเพราะว่ากำลังมาเนาะ กำลังมาแบบมาสั่งมาอย่างอาจสิ นั่นแน่จักหน่อย
เข้ากับปิดทางพุ่นเขา
อันนี้ยังนี่ข้าวปุ้นบ่นี่
แม่นจ้ะข้าวปุ้น
อันนี้นะครับคุณตาแก้วเลี้ยงข้าวปุ้นนะครับผู้ใดบ่มีน้ำยาก็มีแล้วครับบัดนี้
ขนมจีนมีบ่ครับ
มีครับผมมีน้ำยาแล้วครับผม
บ่ขนมจีนมีบ่ครับ
มีแต่ข้าวปุ้น
มีแต่ข้าวปุ้น เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งคุณยายคำแพงเลยครับด้วย ไปดูคุณยายคำแพงกันนะครับนะ ว่าคุณยายคำแพงเดินมาเหนื่อยก็กำลังพักอยู่นะครับ นี่คุณยายคำแพงนี่ครับที่อยู่ใหม่แล้วคุณยายคำแพง นี่ครับ ก็นี่ก็เป็นที่อยู่ใหม่ของคุณยายคำแพงนะครับผม อาจจะฉุกละหุกบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับยังไม่ได้สร้างที่พักตอนกลางวันให้กับยายคำแพงเลยนะครับผม ก็อาจจะทำตรงนู้นครับตรงที่ว่างๆนู้นอาจจะทำตรงนู้นสัก เป็นเพิงเล็กๆพอให้คุณยายได้พักหลบแดดหลบฝนนะครับผม มาถึงคุณยายก็ดันต้นมะพร้าวเลยนะครับต้นมะพร้าวหักเลยนะต้นมะพร้าวเอียง นี่ครับต้นมะพร้าวเอียงจากตรงๆนะครับคุณยายขึ้น ขึ้นชนมะพร้าวเอียงเลยนะครับผมนี่คุณยายยังบอกว่าแรงยังเยอะอยู่ครับผมแรงยังเยอะ แรงยังเยอะอยู่คุณยายว่าเห็นยายแก่ยายก็มีแรงอยู่นะจ๊ะ ยายถึงเห็นยายอย่างนี้ยายก็ยังมีแรงนะจ๊ะ นี่ครับความเป็นอยู่ที่ว่าเราเดินมาตั้งแต่เช้า แล้วก็ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อย ก็สามารถ เออสอบถามหรือเป็นกำลังใจให้ตาแก้วได้นะครับผม สามารถที่จะโทรมาสอบถามสารทุกข์สุขดิบความเป็นอยู่หรือโทรมาให้กำลังใจให้กับ คุณตาแก้วได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับผม ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ยุ้ยมากๆด้วยนะครับ ที่ช่วยเหลือคุณตาคุณยายนะครับผม พี่ยุ้ยได้ช่วยเหลือคะแนนมาก็เอาคะแนนของพี่ยุ้ยไปซื้อแท้งน้ำมาเก็บน้ำเก็บอะไรไว้ให้คุณยายคำแพงนะครับผม เป็นแท้งน้ำถังนึงถังใหญ่ๆ ไว้เก็บน้ำให้กับคุณยาย เวลาร้อนแดดจะได้มากินน้ำเพราะว่าเราต้องซื้อน้ำกินน้ำใช้นะครับนี่ครับแท้งน้ำอันนี้ก็เป็นได้คะแนนมาจากพี่ยุ้ยนะครับผมแล้วก็ไปซื้อแท้งน้ำมาต้องกราบขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆนะครับผมซื้อแท้งน้ำเรียบร้อยเราก็จะซื้อน้ำมาใส่ให้คุณตา นะครับเราก็จะซื้อน้ำมาให้คุณตาไว้ใช้ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีน้ำไม่มีไฟนะครับผม ก็อยู่กันไปอย่างนี้ไปก่อน ก็สามารถที่จะเป็นกำลังใจสอบถามเป็นกำลังใจให้กับคุณตาคุณยายได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดเบอร์โทรศัพท์ไว้ ให้นะครับ แล้วก็ท่านใด อยากจะสอบถามหรืออยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณตาคุณยายก็สามารถ โทรเป็นกำลังใจสอบถามคุณตาเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างนี้ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวจะปักหมุดเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ
เอ้า ต้นบักพร้าวนั่งอยู่ตัวนึง
กับคุณยายส้นวันหนึ่งเดตา
อุ้ยเพิ่นสิบ่ว่า
บว่าดอกฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้คุณยายคำแพง Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอีกทางหนึ่งให้คุณยาย ได้มีกำลังใจสู้กันต่อไปเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ แล้วก็คุณยายคำแพง Channel นะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องใหม่ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อย คุณยายก็อาจจะร้อนบ้างนะครับ วันนี้เพราะว่า ยังไม่มีที่ หลบฝนหลบแดดให้นะครับ อาจจะยังร้อนบ้างอยู่ นี่ครับที่อยู่อาศัยก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ อยู่ๆกันไปก่อนครับ เดี๋ยวอะไรทุกอย่างก็ดีขึ้นครับผม อยู่ๆกันไปก่อน อันนี้ก็แทงเก็บน้ำนะครับ ที่เราจะสั่งน้ำมาแล้วก็มาลงให้กับคุณยายคำแพงนะครับ ลงน้ำลงอะไรให้เรียบร้อย จะได้มีน้ำกินน้ำอาบทำหลับทั้งควานทั้งช้างนะครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของที่ที่ให้ช้างอยู่นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับ ที่เอ็นดูน้องช้างด้วย ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ นี่ครับที่อยู่ใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม อืม อาจจะรกบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สู้ๆกันต่อไป
หญ้าอันใบเขามันอันนี้ มันเอาไว้บ่ได้โดนแหมมันมันใหม่เราก็เลยอยากได้หญ้าละ
ต้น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 ไม้นี่ก็ช้างก็กินนะครับเนี่ยต้นข่อยนี่ก็กินนะครับ นี่ครับบริเวณรอบๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับคุณยายคำแพงแล้วก็คุณตาแก้วนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งกดติดตามให้กับคุณยายคำแพงแล้วก็น้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านครับขอบคุณมากๆครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าแล้วค่อยเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวมีข่าวข่าวอัปเดตยังไง จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคุณยายคำแพงเป็นยังไง มีที่อยู่อาศัยมีเพิงพักเรียบร้อยหรือเปล่าอะไร เดี๋ยวจะโทรบอกอีกทีเออจะจะถ่ายดูให้อีกทีนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ